รับทำ LINE Official Account แท็กซี่รถตู้รถเช่า เมื่อแท็กซี่รถตู้รถเช่าเข้าสู่โลกยุคออนไลน์การเข้าถึงกลุ่มลูกค้าตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า และแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่จะทำให้แท็กซี่รถตู้รถเช่าประสบความเร็จอได้อย่างไม่ยากเย็นนัก โดยเฉพาะในปัจจุบันที่มีเครื่องมือสำหรับทำการตลาดมากมายบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก Social Network แท็กซี่รถตู้รถเช่าจึงมีทางเลือกหลากหลายที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน LINE Official Account เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ค่อนข้างโดดเด่น และเป็นที่นิยมอย่างมากให้ปัจจุบัน เพราะ LINE Official Account ไม่เป็นเพียงแอปพลิเคชันที่เอาไว้แชทพูดคุยกับลูกค้าเท่านั้น แต่ยังมีฟังก์ชันอีกมากมายที่พร้อมสนับสนุนให้ แท็กซี่รถตู้รถเช่าประสบความสำเร็จได้เหนือคู่แข่งอื่นๆ ฟีเจอร์ของ LINE Official Account ที่จะช่วยให้แท็กซี่รถตู้รถเช่าประสบความสำเร็จ ช่วยให้แท็กซี่รถตู้รถเช่าแยกบัญชีส่วนตัวและบัญชีทางการได้อย่างชัดเจน แท็กซี่รถตู้รถเช่าสามารถเพิ่มผู้ติดตามได้ถึง 300,000 คน แท็กซี่รถตู้รถเช่าสามารถเพิ่มแอดมินช่วยดูแลเรื่องต่างๆได้มากถึง 100 คน สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของแท็กซี่รถตู้รถเช่าด้วยระบบข้อความต้อนรับ ระบบตอบกลับอัตโนมัติช่วยแท็กซี่รถตู้รถเช่าตอบลูกค้าได้ทันท่วงที ระบบแชท1 ต่อ 1 ให้แท็กซี่รถตู้รถเช่าดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ระบบข้อความบรอดคาสต์ช่วยแท็กซี่รถตู้รถเช่าแจ้งข้อมูลสำคัญถึงลูกค้าทุกคนได้ในครั้งเดียว ให้แท็กซี่รถตู้รถเช่าส่งข้อความถึงลูกค้าได้แบบเฉพาะเจาะจงด้วย Target Broadcast ให้ลูกค้าของแท็กซี่รถตู้รถเช่าใช้งานได้สะดวกขึ้นด้วยระบบ Rich Menu สร้างความสนใจให้กับลูกค้าของแท็กซี่รถตู้รถเช่าด้วยระบบ Rich Message ดึงดูดลูกค้าของแท็กซี่รถตู้รถเช่าด้วยระบบ Rich Video ระบบแบบสำรวจความคิดเห็นช่วยให้แท็กซี่รถตู้รถเช่าเข้าใจความต้องการลูกค้าได้ดีขึ้น ระบบคูปองส่วนลดกระตุ้นยอดขายให้แท็กซี่รถตู้รถเช่าได้มากขึ้น ช่วยแท็กซี่รถตู้รถเช่ารักษาฐานลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยระบบบัตรสะสมแต้ม ให้แท็กซี่รถตู้รถเช่าจดจำลูกค้าได้ง่ายขึ้นด้วยฟังก์ชันโน้ตและแท็ก มีระบบ API เชื่อมต่อไปยังระบบจัดการอื่นๆ เช่นระบบจองระบบขนส่งและอื่นๆ ทำไมต้องทำ LINE Official Account กับเรา ดูแลคุณตั้งแต่เริ่มต้น ให้ความคุ้มค่าไม่มีแอบแฝง ครบทุกบริการในที่เดียว มั่นใจในบริการรูปแบบบริษัท